AB Coffee เป็นกาแฟอาราบิก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีส่วนผสมที่เป็นประโยชน์ทั้งหมด สามสิบสอง ชนิดค่ะ ผสมด้วยคอลลาเจนไดเปปไทด์ด้วยนะคะ เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ นอกจากนี้ยังเสริมสร้างไขข้อแล้วก็กระดูกให้แข็งแรงด้วยค่ะ
เอ บี Coffee ค่ะ ผสมรังนกแท้ สามเปอร์เซ็นต์ จากไต้หวันค่ะ บำรุงร่างกาย สมองสายตาและหัวใจค่ะ ความหวานมาจากซูคราโลสนะคะ ได้น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดื่มแล้วสุขภาพดี ดื่มแล้วไม่อ้วนค่ะ
AB Coffee มีส่วนผสมสารสกัดที่สำคัญดังนี้นะคะ มีอะโวคาโดค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีเห็ดหลินจือค่ะ ล้างสารพิษ แล้วก็รักษาโรคเกาต์ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงถั่งเช่าด้วย บำรุงโลหิต แล้วก็ลดไขมันในเลือดค่ะ
โปรโมชั่นสุดคุ้มกับ AB Coffee ค่ะ สองกล่องปกติ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แถมฟรี AB Coffee ให้อีก สอง กล่องมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ และ AB Coffee อีก สี่ ซองมูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ รวมทั้งหมดนี้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ แต่เราให้ราคาพิเศษไปเลยจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีจำนวนจำกัด ห้าสิบ เซตต่อรายการนะคะ รีบโทรมาสั่งซื้อดีกว่าค่ะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
วันนี้เรามาพูดถึงกาแฟกันสักนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่ากาแฟเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมทั่วโลกเลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวคาเฟอีนที่อยู่ในตัวกาแฟเนี่ยเขาจะทำให้เราลดอัตราเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจ โรคความจำเสื่อมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขออนุญาตเลยนำเสนอตัวนี้นี่คือ AB Coffee นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกาแฟอาราบิก้า สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และที่สำคัญคือมีส่วนผสมที่เป็นสารสกัดมากถึง สามสิบสอง ชนิด อันนี้คือมาก และแต่ละตัวนะมีประโยชน์กับร่างกายหมดเลย ที่สำคัญหนึ่งอย่างรสชาติค่ะ หอมหวานแต่ไม่ได้ใช้ความหวานจากน้ำตาล เป็นความหวานจากซูคราโลสนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับตัวนี้
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมหลักๆของ AB Coffee กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะสำคัญมากๆ คอลลาเจนไดเปปไทด์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงค่ะ และยังมีรังนกด้วยค่ะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงสายตาหัวใจไตแล้วก็สมองค่ะ นอกจากนี้ยังมีอะโวคาโด เห็ดหลินจือถั่งเช่าแล้วก็รำข้าวด้วยนะคะ และก็เพื่อเป็นการยืนยันว่า AB Coffee ของเรานะคะ ดื่มแล้วดีต่อสุขภาพจริงๆค่ะ เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ดื่ม AB Coffee เป็นประจำนะคะ อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ ขอต้อนรับพี่เจเน็ตเขียวค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ ไม่เจอกันนานดูสิ
แข็งแรง
ไม่เจอกันนาน
โอ
สดใส อายุทำอะไรไม่ได้
้ ใช
ไม่ได้เลย่ค่ะ
เลย
สาวสองพันปีค่ะ
<laughs> ยังสวยเหมือนเดิมไหมคะ
ห้าห้าสิบ up up up
up up ไปอีก
โอ้ยห้าสิบอัพแล้วว่
เอ
อืม
า เพราะฉะนั้น
อ
อีกไม่กี่ปีก็เงินเดือนหลวงนะนะคะเอ้ย
โอ้ใช่
ก็ว่าเล่น
อ่ะต้องถามก่อนว่า
ค่ะ
เราเริ่มรู้สึกว่าร่างกายมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่เจเนตถึงต้องการที่จะอยากหาอาหารเสริมมาให้ร่างกาย
อืม
ตัวพี่เนี่ยนะ นอนน้อยตื่นเร็ว
อืม
อืม
ค่ะ
คอนเสิร์ตเนาะคือนอนน้อยคือคือคอนเสิร์ตดึก
ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายหนังถ่ายละครก็ตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยคือทำหลายอย่างรวมกันมาหลายปีแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็พี่จะรู้สึกว่าเอออาหารเสริมพี่ก็ทานทุกอย่างตัวชงตัวคอลลาเจนตัวชงตัวดื่มสมุนไพรตัวนั้นตัวนี้ถัง
ค่ะ
อ่า
ชงถังเช่าเห็ดหลินจือพี่จะพี่จะทานเป็นเม็ดเป็นชง
อืม
อ่า
ค่ะ
มาตลอด
อ่า
ค่ะ
ทีนี้พอพี่มาเจอตัวนี้จากการแนะนำของน้องเมจิก
อ่า
ใช่
ค่ะ
ของพี่เมจิค่ะ
ไหมคะพี่พี่เจอแล้วแบบเออสมุนไพรสามสิบสองชนิดสมุนไพรเนี่ยพี่เป็นคนแบบชอบอยู่แล
ชอบอ่
ชอบอยู่แล้ว
้ว
า
อ่าชอบอยู่แล้ว
แล้วดื่มกาแฟอยู่แล้วป่ะคะ
แล้วก็ ดื่มกาแฟดำค่ะ
อื
อ่า
ไม่ทานน้ำตาลเพราะว่าพี่จะ
ม
ค่ะ
เป็นคนกลัวเรื่องของของเบาหวาน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าพี่ก็เลยแบบจะหาอะไรนะผลิตภัณฑ์ไหนที่มันจะตอบโจทย์ได้พอมาเจอตัวนี้พี่ก็เลยไม่กลัวเพราะบางคนอาจวิสมุนไพรเยอะจะกลัว
อืม กลัว
ค่ะ
แต่พี่ไม่กลัว
เหม็นกลัวอะไรอย่างนี้
อ่า
ใช่เขากลัวเหม็นแต่พี่อ่ะจะไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
อืม
ไม่
ใช่
ไม่กังวลในเรื่องของรสชาติด้วยใช่ไหมคะอ่ะ
พี่อยากลองด้วยซ้ำ ใช่พี่อยากลองอยากลองด้วยซ้ำว่ารสชาติเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
กลิ่นสมุนไพรจะแรงไหม
อืม
แต่พอแต่พอพี่เนี่ยเอามานี่เรามีแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะให้พี่เจเน็ตชงเลยถ้าอย่างนี้
ถ้า ถ้าพูดถึงว่ารสชาติพี่เจเน็ตชอบแล้วไม่กังวล
อ่า
เดี๋ยวมาลองชิมกันตรงนี้เลย
อืม
ใช่พี่อยากรู้ว่ากาแฟกลิ่นเป็นยังไง
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงหอมไหม
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยว่า
นี่ หอมไหมได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม
คือแค่ตัดซองค่ะ
อ่า
กลิ่นมานะ
กลิ่นมาแล้วใช่
กลิ่นก็มาแล้วนะ
อ่า
แล้วเป็นกลิ่นที่หอมหวานด้วย
คะ
ทีนี้เนี่ยคน
เออ
อ่า
อื่นอ่ะกลัวเรื่องกลิ่นสมุนไพรอ่ะพี่เจเน็ตไม่กลัวตรงนั้น แต่พี่เจเน็ตเป็นคนกลัวน้ำตาล
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีน้ำตาลนะคะน้ำตาล
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่มีความหวานหอมหวานเลยแหละ
อืม
หอม
อืม
อืม
หอมมันแล้วก็
อ่าหอมมัน
ค่ะเอาเรามาดื่มกันดีกว่าเนาะ
หวาน อะโวคาโดนะคะ
คือเนื่องจากว่าเราได้กลิ่นแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะหยุดตัวเองได้นะคะ
ค่ะ
เราก็เลยของมีของเราเหมือนกันนะคะสำหรับตัวกาแฟตัวนี้อ่ะ
มา หอมมาถึงนี่
นะคะ
หอมมาถึงนี่
เพราะฉะนั้นพิสูจน์พร้อม
ดื่มเลย
เลย
กันเลยดีกว่าว่าเป็นยัง
ค่ะ
ค่ะ
ไงนะคะ
กลิ่นดีมากเลยอะ
ตอนนี้กลัวอย่างเดียว
เรื่องอะไรคะ
อืม
กลัวลวกปากค่ะ
ตัวลบอ่ะ
<laughs> ค่อยๆจิบค่อยๆจิบนะคะ
หอมหวานจริงๆไม่มีกลิ่นของสมุนไพรใดๆ
นี่เลย
อืม
เลยนะคะอืม
อืมหอมอร่อยด้วย
เนี่ยเราชอบ
ใช่
พี่เอาไปทานที่ระยองที่เกาะพี่เวลาไปไปถ่ายละครที่เขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ให้น้องๆทาน
ค่ะ เอา
ทีม
อืม
จริงๆนะ
งานทานแล้วก็สั่งกันอุตลุดเลย
ก็คือ
คือจริงๆหลายๆคนนะคะ ที่ดื่มกาแฟเป็นประจำเขาจะกังวลอยู่สองอย่างก็คือในเรื่องของพวกครีมเทียมกับน้ำตาล
อืม
อ่ะอันนี้ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว
ไม่กลัวนะ เพราะว่าไม่ไม่มีน้ำตาลอย่างที่ทาราบอก
ทานได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ครีมเทียมได้จากรำข้าวด้วยพี่เจนเนี่ยหนูชอบรำข้าวมากเลยนะ
ชอบพี่ชอบพี่ชอบทุกอย่างในใน
อืม
อืม
ตรงนั้นเลยถือว่าไม่ใช่ two in one
สามสิบสอง
สามสิบสอง
thirty two in one โอ้
ตอนนี้ ถูก ก็คือสารสกัดสำคัญมากๆนะคะสามสิบสองชนิดนี่คือธรรมชาติสมุนไพร
ใช่
อืม
หมดเลย
อ่ะแล้วไม่วางด้วยไม่วางด้วย
อ่ะไม่
ไม่วางด้วย
ไม่วางแล้ว
วางจิบต่อยาวๆเลย
ติดใจไม่คือก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันแล้วก็พี่เจเน็ตบอกว่าจริงๆแล้วน้องๆที่อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่กล้าดื่มกาแฟเพราะ
อร่อยจริงอร่อยจริงต้องลอง
ค่ะ
ปกติดื่มกาแฟจะรู้สึกว่าใจสั่น
อืม
อ
ตาแข็ง
อุ้ยืไม่แข็ง
ม
อืมตัว
ไม่สั่น
ตัวนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากอาราบิก้าอืม
ได้อันนี้ตาแบบมันจะมันจะแบบสมาธิจะมีจะมี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สมาธิด้วยนะคะ
ค่ะ
มันจะแบบ ไม่ต้องลองเองอะ
อืม
ไม่รู้ว่าต้องลองเองคือเราเราเรารู้สึกดีเราก็อยากให้ทุกคนได้รู้สึกดีเหมือนเราด้วยไง
เออ เออ เอออ๋อ
อ่า
อ่า
ก็ดื่มแล้วรู้สึกดีขึ้น เดี๋ยวถามนิดนึงว่า
ใช่
คือดื่มมาเป็นประจำสักพักแล้วใช่ไหมคะพี่เจเน็ตเขียวดื่มมานานเลยค่ะ
เป็นเดือนแล้วค่ะ
ดื่มมานานแล้วเนาะ
อืม
ใช่เป็นเดือนเดือนแล้วล่ะ
แล้วเปลี่ยนแปลงดีขึ้นไปทางไหนบ้างยังไง รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้พี่ก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกเพลียนะตื่นเช้ามาก็รู้สึกเออตื่นเช้ามา ทานข้าว
ค่ะ
ทานก่อนข้าวด้วยซ้ำไปก็ไม่รู้สึกปกติเขาจะทานหลังอาหารใช่ไหมของพี่ทานก่อนด้วยก็ไม่ไม่รู้สึกว่า
อ๋อตื่นมาดื่มก่อนเลยเอบี Coffee อืม ค่ะ
มันกระชุ่มกระชวยรู้สึกมีสมาธิดีด้วยซ้ำไปแล้วเวลาถ่ายละครถ่ายอะไรพี่ก็พี่ก็พลิ้วอ่ะพี่ไม่ต้องอะไรพี่ alert ด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ อ่
เออ
หลุดหลุด
า
เอางี้ดีกว่าหนูถามหน่อยพี่เจเน็ตเนี่ยเห็นราคาที่นี่แล้วใช่ไหมคะโปรโมชั่นที่นี่เป็นไงบ้าง
ค่ะ เห็นแล้ว พี่กำลังบ่นอยู่
อ่าเครื่องเหรอคะ
มาไม่ถึงขนาดเคืองค่ะก็ทำไมโปรพี่ถึงแพงกว่าอะไร
เออ
คือที่นี่คุ้มค่าที่สุด
มันเป็นโปรเก่า
ไม่
อ่ะ
คือราคานี้ถูกกว่าที่เคยซื้อเหรอคะ
โอ้ถูกกว่ามากเลยค่ะ
มากด้วย
มากด้วยเมื่อกี้พี่ยังแบบ
อืม
ถูกเพราะว่าโปรเก่าพี่ของพี่เนี่ยสามกล่องหนึ่งพันห้าสิบบาท
ค่ะ
อ่ะ
อ้าวพี่จำได้
อืม
อ่ะแต่จะบอกว่าวันนี้ไม่ใช่ราคานั้น
อันนี้อันนี้
วันนี้ไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่อ่ะ
สามกล่องวันนั้นได้วันนี้ได้เยอะกว่านี้
เมื่อกี้พี่เห็นแล้วอ่ะ เออนะ
อ่ะ
ขอโทษขอโทษเออเสียงดังเลย
หลายคนอยากรู้แล้วว่าโปรโมชั่นเป็นยังไง แล้วดีคุ้มแค่ไหนเรามาให้กันเลยดีกว่านะคะ กับโปรโมชั่นของ AB Coffee นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะว่าวันนี้คุ้มจริง ๆ เพราะว่า AB Coffee คุณจะได้ไปวันนี้ สอง กล่องราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่เราแถมฟรี AB Coffee ให้อีก สอง กล่องมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ยังไม่พอให้ AB Coffee อีก สี่ ซองนะคะ มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทค่ะ รวมทั้งหมดนี้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่วันนี้ค่ะ พิเศษจริง ๆ คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีจำนวนจำกัด ห้าสิบ เซตต่อรายการเท่านั้นค่ะ รีบโทรมารับความคุ้มค่ากับเราได้เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
เมจินะคะค่ะกิ่งรักค่ะ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ กาแฟดีๆค่ะแหมปกติแล้วทานกาแฟตลอดเลยค่ะ แต่ไม่ได้นึกถึงประโยชน์นะคะ ว่าทานเราจะได้อะไรบ้าง แต่หลังจากเนี่ยอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต้องนึกแล้วล่ะค่ะว่ากาแฟที่มีประโยชน์เนี่ยนะคะ จะต้องเป็นอย่างไรนี่เลยค่ะ เอ บี Coffee นะคะ อันนี้คือกาแฟบวกกับรังนกค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีของอะโวคาโดนะคะ ดอกดาวเรืองนะคะ มีถั่งเช่ามีเห็ดหลินจือด้วย ปกติเวลาเราทานกาแฟมันก็จะมีแบบครีมเทียม แล้วจะมีน้ำตาล วันนี้นะคะ น้ำตาลเนี่ยต้องไม่มีก่อน คอเลสเตอรอลเนี่ยก็ต้องไม่มีก่อน ซึ่งตัว เอ บี Coffee เนี่ยคือไม่มีตรงนี้นะคะ แล้วครีมเทียมเราไม่ได้ใช้นะคะ เราใช้น้ำมันรำข้าวแทน รับรองว่าได้สุขภาพ ได้ข้อเข่าที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ปวดเมื่อย และที่สำคัญเราได้ผิวด้วยค่ะ
อ่ะคุณมาดูกันนี่คือสิ่งที่ได้ไปเราต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบบาท
อืม
ซึ่งคุณจะได้ AB Coffee ทั้งหมด สี่ กล่องกับ สี่ ซองต้องบอกว่า
อืม
หนึ่ง กล่องมีถึง ยี่สิบ ซองนะคะ
ใช่โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นคุณดูนี่คือ แปดสิบสี่ ซองค่ะ
เยอะเลย
เยอะมากแล้วจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเฉลี่ยออกมาซองละไม่ถึง สิบสาม บาทนะ คุ้มจริงๆค่ะ
ใช่ นอกจากความคุ้มแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์ดีต่อสุขภาพอีกด้วย เพราะอะไรนี่ส่วนผสมหลักๆเขาเลยนะคะ คอลลาเจนไดเปปไทด์ค่ะ นี่ต้องบอกเลยนะว่า ดื่มแล้วตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงค่ะ และยังมีรังนกด้วยนะคะ บำรุงสายตาหัวใจไตแล้วก็สมองค่ะ แล้วก็ยังมีอะโวคาโด เห็ดหลินจือ ถั่งเช่า แล้วก็รำข้าวอีกด้วยเห็นไหมคะ ส่วนผสมเขาดีต่อสุขภาพจริงๆค่ะเอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ดื่ม AB Coffee เป็นประจำทุกวันเลยค่ะ
อยู่กับพี่เจเน็ตกันต่อนะ
ใช่แล้ว
ค่
คะ
นะ
ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่แบบอ่าไม่ทันได้ฟัง
คะ
เอาอย่างนี้กันสักนิดนึง
ค่ะ
อืม
เริ่มมีอาการแบบไหนเราควรถึงที่แบบจะหาอาหารเสริมให้กับร่างกาย
อา
อืมของพี่เนี่ยเวลาเดินขึ้นบันไดก็ จะลุกจะนั่ง
ค่ะ
อืม
เอออืม
เป็นไงคะ
อือมันเนี่ยอ่ามันต้องใช้
เออ
เออเออใช้ใช้เสียงเพื่อที่
เสียงอ่ะต้องใช้เสียง
<laughs>
จะมีแรงขึ้นไป มัน มันเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่า
ใช่ นี่แหละข้างในเนี่ยค่ะข้างใน
ค่ะ
อืม
มันจะแบบมันจะเจ็บกระดูกมันจะมันจะปวดเมื่อยมันจะมัน
มัน
มีเสียง
จะแบบเหมือนมันจะมีปัญหา
จะรู้สึกไม่ลงล็อก
มีเสียง
มันจะมีปัญหาเลยแหละ
เนาะ
เออ ๆ ๆ
อืมแล้วก็
เรารู้เลย
หลายคนเป็น
ถ้าเป็นแบบอ่าอายุมากขึ้น
อายุมากเสื่อมอะไรเงี้ย
อา
แล้วก็หาสมุนไพรหาพวกเอ่อพวกวิตามิน
อืม
ค่ะ
คอลลาเจนแต่เป็นเชค
ค่ะ อ่า
ก็เหมือน
ชงเป็นเม็ดอะไรดื่ม
อืมดูแลสุขภาพดีอยู่แล้ว หาอะไรมาทานอยู่แล้ว
อ่าถั่งเช่าเป็นเม็ดอ่ะทานก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเม็ดเม็ดเป็น
อ้าว อา
แยกชิ้นเลยนะหา
อืม
ค่ะ
แยกชิ้นพอพี่เจอสมุนไพรที่แบบมันรวมครบจบในซองเดียวพี่ก็เออกาแฟก็ได้
ค่ะ
แล้วสมุนไพรสามสิบสองชนิดก็ได้
ค่ะ
อืม
อา ก็คือ
ถามพี่พี่ไม่กลัวเลย
ถามเลยดีกว่าว่าทำไมถึงเลือก
อืม
AB Coffee คะ ที่มาดื่มเป็นกาแฟทุกวันนี้
ครบจบในซองเดียวเพราะว่าพี่ทานแล้ว ระยะยาวเนี่ยมันอาการต่างๆมันค่อยๆหาย
เราเห็นใช่ไหม
ใช่เราเห็นด้วยตัวของเราเองปกติก็ไม่ได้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 อวยใครอยู่แล้วไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ไปโฆษณาให้ใครอยู่แล้ว
อืม
ก็คือดื่ม
อืม
อันนี้ก็ดื่มเองมาก่อนอยู่แล้ว
เองจริงๆมาก่อน อ๋อ
แล้วพอมาเจออย่างนี้บอกว่าเคยเคยเคยดื่มไหมบอก
อืม
ค่ะ
เฮ้ยตัวนี้พี่เคยดื่ม
ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยลองมาพูดถึงสรรพคุณของเขาไหมพี่ก็มาไง
อ่า
ค่ะ
อ่า
อืมเพราะว่าถือว่าเราอะได้ลองดื่มจริงทีนี้
อ่า
ใช่
เนี่ยมันจะมีคนที่เป็นห่วงเรื่องรสชาติค่ะ
ใช่
อร่อย
เยอะมากเพราะว่าบางคนจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าจะมีสารสกัดที่เป็นแบบสามสิบสองชนิดซึ่งเป็นแบบสมุนไพรบ้างอะไรบ้างบางตัวมีกลิ่นบ้างจะมาอยู่ในเนี้ยแล้วมันจะดื่มแล้วมันจะอร่อยได้ยังไง
อืม ค่ะ อ่า อ่า อ่ะ
พี่กลัวพี่กลัวตอนแรกก็คือเรื่องของน้ำตาล
อ่า
แล้วก็ครีมเทียม
อ๋อก็คือ
ค่ะ
กังวลแค่สองอย่างนั้น
แต่นี่มัน ใช่เพราะว่าพี่จะเป็นคนมันมันมากไม่ได้เพราะมีปัญหาเรื่อง
อืม
ค่ะ
เรื่องหลอดเลือด
อืม
พอดี
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราลองมาดื่มดูด้วย
หลอดเลือดตีบ
เดี๋ยวเราจะให้พี่เจเน็ตชงดื่มนะคะ
นะ ลองชงดื่มดูนะคะ เพราะว่าพี่เจเน็ตกังวลแค่สองอย่างแค่นั้นในเรื่องของน้ำตาลแล้วก็ครีมเทียมอย่างที่บอกไป
ใช่
เดี๋ยวเราบอกก่อนนะว่าเรามีรำข้าวอยู่ในนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
อ่า
เป็นครีมเทียมน้ำมันรำข้าวเอาไปใช้แทนค่รีมเทียมใช่ไหมคะ
แทน ใช ใช่ค่ะใช่
เออนี่ดีต่อ
อืม
ก็จะให้ความมัน
สุขภาพนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยชอบติดความหอมหวานของกาแฟแต่บางคนก็กลัวโรคที่จะตามมาจากการกินน้ำตาลหรือว่าครีมเทียมอันนี้คือคุณไม่ต้องห่วงอะไรเลยอันนี้คือประโยชน์ล้วนๆเลยที่อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอันนี้ดื่มแล้วเป็นไงคะ
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ มา
เดี๋ยวจะถามดื่มแล้วเป็นไงกันบ้างคะตอนนี้ต้องบอ
อร่อยค่ะหอมมัน
เรามาชิมนะอืม
กว่าหอมมากนะ
หอมแล้วมันแบบ
กลิ่นแบบ
อืม
กลิ่นด
เหมือนแบบเหีมือนมีครีมเลยอะ
ค่ะ
ใช่แต่ไม่ใช่
อืม
อืม
เป็นแบบมันทดแทนได้
นี่นะพี่เสน่ห์คะรสชาติแรกเลยนะหวานมันหวานมันแล้วเรารู้สึกว่ายังมีความเป็นกาแฟอยู่
หอมกาแฟ
ใช่
ใช่หอมกาแฟด้วยค่ะอร่อยอร่อยจริงๆนะคะ
ต้องบอกว่าอย่างทาราเป็นคนดื่มกาแฟอยู่แล้วแต่ณภัทรเนี่ยเป็นคนไม่ดื่มกาแฟเพราะฉะนั้นณภัทรค่อนข้างที่จะกลัวเวลาใจจะสั่นหรือเปล่าอืม
อืม ค่ะ กลัวใจสั่น พูดเลยว่าไม่สั่นใจ
ไม่สั่น ไม่สั่น
อืม
ไม่สั่นดื่มแล้วดื่มแล้วก็ไม่อ้วนอีกด้วยค่ะเพราะว่าหลายคนกังวลมากๆเลยนะ
รสชาติดีด้วย
ใช่
แต่ถ้าเกิดกาแฟดื่มประจำทุกวันอยู่แล้วนะเรามาหาอะไรที่ดื่มแล้วมีประโยชน์นี่ก็ดีกว่านะคะ
อืม
ใช่เขาบำรุงหัวใจอยู่แล้วค่ะ
ค่ะทีนี้พอหลังจากดื่มมาสักพักหนึ่งระยะหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เราเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในร่างกายบ้างคะ
ก็พี่ก็ทำงานได้ปกติตอนนี้งานเยอะด้วย
อืม อืม
ละครก็เยอะ
อืม
ค่ะ
ละครรายการ
ค่ะ
คอนเสิร์ตก็ยังมีอยู่
ก็ยังไปอยู่
ค่อย
ใช
หูเยอะนะงานหนักนะ
อืม่
ค่ะคนอยากคนอยากดูของแปลกพี่ก็ไปของแปลกก็
งานใช้ร่างกายทั้งนั้นด้วย
ใช่
ไป
อืม
<laughs> ส้นสูงก็ยังใส่อยู่ก็ยังทำงานหนักอยู่
ก็ใส่อยู่ค่ะใส่อยู่ค่ะ
ก็คือดื่ม
ก็ทำงานได้ทำงานได้
ทำงานได้
อืม
ปกติเลย
สดชื่นดี
อืม
ตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็เลยพี่ก็เลยต้องต้องต้องดื่มทุกวัน
ค่ะทีนี้พอดื่มทุกวันถามเรื่องราคาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
คุ้มค่าไหมคะ
คุ้มค่ะอันนี้ตัวนี้คุ้มเลยยิ่งยิ่งมีโปรยิ่งคุ้มเลย
อืม
เมื่อกี้น้องเดี๋ยวเขาโทรมา
อืม
เห็นแล้วคุณกี้โทรไปบอกแล้วว่าโปรมีโปรนี้เพราะว่าเขาซื้อตอนโปรแพงไง
เออ เออ
ซื้อตอนแพงกว่านี้
อ๋อคือคือไปซื้อไม่ได้ราคานี้ตอนที่ซื้อ
ไม่ได้ราคานี้ต้องมาตอนนี้แหละต้องตามตาม Tigershopping
เออ
นี่
โอ้
อันนี้คือ
มาโทรบอกแล้ว
ย
คุ้มค่าที่สุดอ่ะสักนิดหนึ่งโปรสักนิดหนึ่งนะคะ
เออ อย่างนี้ดีกว่าหลายคนอยากรู้แล้วว่าอยากซื้อได้ราคาถูกนะคะมาซื้อที่ Tiger Shopping เราให้ราคานี้จริงๆค่ะราคาดีมากโปรสุดคุ้มกับ AB Coffee สองกล่องปกติ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะคะแต่วันนี้ค่ะแถมฟรี AB Coffee ให้อีกสองกล่องมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะคะและยังไม่พอนะยังมี AB Coffee ให้อีกสี่ซองมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทค่ะคือรวมทั้งหมดนี้ปกติต้องจ่าย สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทแต่วันนี้พิเศษไปเลยค่ะให้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นราคานี้คุ้มจริงๆนะคะขออนุญาตจำกัดอยู่ที่ห้าสิบเซตต่อรายการเท่านั้นนะยังไงรีบโทรมาสั่งซื้อดีกว่าค่ะเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
เอ บี Coffee ค่ะ เป็นกาแฟอาราบิก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นส่วนผสมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยมีมากถึง สามสิบสอง ชนิดเลยค่ะ แล้วก็ผสมคอลลาเจนไดเปปไทด์ด้วย เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เสริมสร้างไขข้อแล้วก็กระดูกให้แข็งแรงค่ะ
เอ บี Coffee นะคะผสมรังนกแท้ สามเปอร์เซ็นต์ จากไต้หวันด้วยค่ะบำรุงร่างกายสมองสายตาและหัวใจค่ะและความหวานนะคะมาจากซูคราโรสค่ะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะคอเลสเตอรอลก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะดื่มแล้วสุขภาพดีดื่มแล้วไม่อ้วนค่ะ
เอ บี Coffee นะคะ มีสารสกัดที่สำคัญดังนี้ค่ะ ก็จะมีอะโวคาโดนะคะ เพื่อมีสารต้านอนุมูลอิสระให้กับคุณเนาะ แล้วก็มีเห็ดหลินจือค่ะ ล้างสารพิษ รักษาโรคเกาต์ได้นะคะ รวมไปถึงถั่งเช่าตัวนี้เนี่ยบำรุงโลหิต แล้วก็ลดไขมันในเลือดค่ะ
เอ บี Coffee ค่ะวันนี้มีโปรสุดคุ้มมาฝากด้วยนะคะ AB Coffee สอง กล่องปกติ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะฟรี AB Coffee อีก สอง กล่องมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทให้ไปด้วยและยังไม่พอนะคะมี AB Coffee ให้อีก สี่ ซองมูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทค่ะรวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทแต่วันนี้พิเศษสุดๆค่ะคุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัด ห้าสิบ เซตต่อรายการนะคะรีบโทรมารับความคุ้มค่ากับเราได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือคุ้มค่าจริงๆ เพราะคุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบบาท
ค่ะ
เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้คือ สี่ กล่องกับ สี่ ซอง ซึ่งต้องบอกว่า หนึ่ง กล่องเนี่ย AB Coffee มีถึง ยี่สิบ ซอง
อ่ะ
นั่นหมายความว่านี่คือทั้งหมดนี้นะแปดสิบสี่ซอง
เออโอ้โฮเยอะเลย
เยอะมากๆ เฉลี่ยแล้วนะคะ ตกซองละ สิบสาม บาทเท่านั้นเอง บอกเลยว่าคุ้มจริง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทได้ขนาดนี้
ใช่ คุ้มด้วยและมีประโยชน์ด้วย เรามาดูส่วนผสมหลักๆของเขากันดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าเด่นมากๆเลยนะ คอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง แล้วก็ยังมีรังนกด้วยค่ะอันนี้ชอบมากเลยเพราะว่าบำรุงสายตาหัวใจไตแล้วก็สมองค่ะ แล้วก็ยังมีทั้งอะโวคาโดเห็ดหลินจือถั่งเช่าแล้วก็รำข้าวด้วยนะคะ ต้องบอกว่าส่วนผสมทั้งหมดดีต่อสุขภาพจริงๆ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะกับผู้ที่ดื่ม AB Coffee เป็นประจำค่ะ พี่เจเน็ตเขียวของเรานั่นเองนะคะ ต้องบอกว่า ร่างกายใช้งานหนักมากเลยใช่ไหมคะตั้งแต่
ไม่
ดื่มทุกวัน
โอ
ไม่แล้วนี่ที่ชอบคือเวลาหลังกล้องเนี่ย
ยังไงคะ
ดื่มตลอดไม่หยุดนะเพราะพี่เจเน่บอกอร่อยมาก
ใช่ เดี๋ยว นั่งแป๊บๆกับเรานี่คือหมดก่อนเราไปแก้วสองแก้วแล้วนะอ๋อ
เวลาติดตัวก็ให้น้องน้องก็จะมาสั่ง
อืม
สั่งต่างหาก
เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่อายุเยอะหน่อย
ใช่
เริ่ม
ต้องดูแลสุขภาพค่ะ
อ่าเห็นเจอร่างกายมีความผิดปกติ
อืม
เหนื่อยล้าไม่ไหวในแต่ละวันเสียงตามไขข้อกระดูก
ใช่
อืม
ต่างๆ เหมือนที่พี่เจเน็ตเคยเจอ
ตัวนี้ครบเลย
อืม
ครบจบในซองเดียวค่ะ
และ
อืม
ต้องลองต้องลอง
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยค่ะเพราะจริงๆแล้วปกติเนี่ยเวลา
อืม
แรกๆเลยที่พี่ทานกาแฟดำเ
ค่ะ
ค่ะ
พราะว่าเจอฝรั่งท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบกว่า
อืม
smart มาก
ค่ะ
หลังตรงเขาดื่มกาแฟ
โอ้
อ
อาๆ
อ่าพี่ก็แบบเอ้ยก็ทานแต่แรกทานก็ใจสั่นก็ค่อยๆดื่มแบบน้อยๆไปก่อนตอนหลังนี่แบบเริ่มแข็งแกร่ง
ืม ค่ะ อืม
ดื่มดำๆเลย
ดื่มกาแฟดำได้
ดำตามผิวเลย
โอ้โฮ
อ่าแล้วก็
ติดกาแฟเลย
ใช่แล้วก็สมุนไพรก็เราก็แยกต่างหากด้วยนะเอาสมุนไพรตัวนั้นดีตัวนี้ดีก็ทานเป็นเม็ดเป็นซองมาเช็คมากินทุกเช้าทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
พอพอมาเจอตัวนี้คือครบจบหมดเลย
ครบเลย ส่วนผสมเยอะมาก
เออ
อยู่ในซองเดียว
ใช่แล้วแต่ละอย่างไม่เป็นอันตรายเลยมีมีแต่ให้คุณมาก
อืม
เออแล้ว
มากกว่า
แล้วรสชาติล่ะคะ
รสชาติอร่อย
ดื่มอีกอร่อยดื่ม
อร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อย
อีก ดื่มอีก
<laughs> มาดื่มกันจริงๆเลยดีกว่า
อร่อยจริงๆเอาไม่ได้พูดเล่นต้องดื่ม
ไม่เพราะว่าหลายคนกังวลในเรื่องของรสชาติ
ค่ะ ใช่อุ้ยไม่ต้อง
เพราะว่า สามสิบสอง ชนิดเอ้ยเดี๋ยวมันจะดื่มแล้วมันจะไม่อร่อยแน่นอนเลยแต่
มันจะเหม็นไหมอะไรอย่างเงี้ยสมุนไพรจะเหม็นไหมนี่ไม่เหม็นเลยมีกลิ่นหอมของกาแฟ
เออ ค่ะ กลิ่นหอมอันนี้ได้กลิ่นได้กลิ่นเดี๋ยว
ค่ะ
เนี่ย
ดื่มด้วย
หอม
หอมมาก จะบอกว่าพอไว้ใกล้ๆคือหอมมากเวลาตัดซ
อ่า
อืม
องก็คือกลิ่นของกาแฟออกมาแล้ว เราต้องบอกเลยนะคะสำหรับใครที่ดื่มกาแฟแล้วกลัวมีปัญหาเรื่องใจสั่น
ค่ะ
ตัวนี้คืออาราบิก้า
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่า
ค่ะ
โอ้โห ดีจริง
ดีจริงๆอาชิมก่อนดื่มก่อนเป็นไงคะ
ดี คือหอมหวานด้วย แล้วเรารู้ว่าความหวานที่เรากินลงไปเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มีโทษใดๆเลย คือน้ำตาลคือ
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครีมเทียมก็ไม่มี
อืม
อืม
อร่อยจังเลยได้ยินเสียงอึกใช่ไหม
ดีมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้
คือ
<laughs>
คือสดชื่น เอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับใครชอบดื่มกาแฟจะสรุปให้เลยชอบดื่มกาแฟแล้วติดความหอมหวานจากกาแฟ
ค่ะ อ่า
เนี่ย
แต่ว่ากลัวจะเป็นโทษต่อร่างกายตัวนี้คือไม่มีโทษตัวนั้น
ค่ะ
แล้วคุณยังหอมหวานได้อยู่สองสำหรับคนที่กินแบบเออเขาเรียกอะไรอาหารเสริมเยอะ
ใช่
อืม
หลายประเภทเหมือนพี่
อืม
อืม
เจเน็ตกินต้องกินเยอะต้อง shake บ้างต้องเม็ด
ต้องลองตัวนี้ดู
ค่ะ
บ้างต้องกินนู่นกินนี่แล้วมักจะลืมกิน เพราะฉะนั้นมันจะจบแค่กาแฟตอนเช้าแต่ได้แบบส่วนผสมเยอะมากขนาด
ครบในซอ
ใช่แล้ว
นี้อืม
งเดียวเนาะ
ตัวนี้พอชงแล้วดื่มนะเขาจะซึมซึมได้เร็วเข้า
ค่ะ
ค่ะ
ร่างกายได้เร็ว
ค่ะ แล้วจากที่ดื่มมารู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงขึ้นไหมคะ
อืม
ตอนนี้ทำงานก็พลิ้วนะคะ
ผิวอย่างนี้เลยเหรอคะ
รู้สึกเหมือนอายุลดลงไหมคะ
พลิ้วเออเออถ้าถ้าอายุลดลงพลิ้วนะคะรู้สึกแบบ
เออ
สวยไหมล่ะคะอืม
ก็คือลุกนั่งเนี่ยนะเดี๋ยว
เนี่ยลุกนึก
คือตอนนี้โต๊ะบังจริงๆใส่ส้นสูงมาเท่านี้เลย
ไอ้ ยะ <laughs> สูงมากใส่สูงมากค่ะ
ยังมั่นใจส้นสูงอยู่ไม่ไม่ขอบแกบแล้วใช่ไหมคะเดิม
สี่นิ้ว ไม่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 ค่ะไม่รู้สึกแบบ
อืม
หายไปเลยอ่ะ
อืม
หายไปเลยค่อย
รู้สึกสดชื่นขึ้น รู้สึกเสียงต่างๆ ตามไขข้อกระดูกมัน
เออ
ๆอ่าไม่มีละค่ะ
หายไป
เออ
ไม่มีละ
อืม
ดื่มชอบ
แล้วก็เลยดื่มเลยดื่มไปเรื่อยๆเลยดื่มทุกวันเลยเช้าเย็น
ชอบดื่มแบบนี้ดื่มทุกวันแบบนี้ไปซื้อได้ราคาคุ้มๆบ้างไหมคะ
โอ้โหซื้อตอนราคาโปรสูงด้วยตอนซื้ออ่ะ
มาเจอวันนี้โปร
เออ
เออถูกอ่ะน้องน้องซื้อเยอะหลายชุดแล้ว
ถูกจริงๆนะนะ เรา
อืม
ค่ะ
ก็ไม่เคยได้ถูกขนาดนี้เลย
ไม่เคยได้ถูกนี่ถูกมากเลยนะถูก
ใช่ คุ้มค่ามาก
ไม่ใช่ถูกธรรมดาโคตรถูกเลย
<laughs> อ่ะ
โคตรถูกเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะขอโปรโมชั่นอีกสักรอบนึงค่ะ
อ่ะ อยากได้โปรโมชั่นนะคะถูกๆแบบนี้เดี๋ยวเราจัดให้จาก Tigershopping นะคะวันนี้คุณจะได้เลยนะกับ AB Coffee ค่ะสองกล่องปกติ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้ค่ะแถมฟรี AB Coffee ให้อีกสองกล่องมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทแล้วก็ให้อีกสี่ซองเพิ่มไปด้วยมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทค่ะรวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทแต่วันนี้ค่ะพิเศษไปเลยนะคะให้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นพอเลยค่ะซึ่งวันนี้เราจำกัดนิดนึงนะคะห้าสิบเซตต่อรายการค่ะรีบโทรมาสั่งซื้อดีกว่าเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยค่ะ พี่เจเน็ตขาไม่ต้องเคืองนะคะ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าทาง Tiger Shopping มอบให้ไปเลยหนึ่งเซตจาก
ปลอบใจ ค่ะ
เอ บี
ว้าวขอบคุณ
โอ้
Coffee นะค
ค่ะขอบคุณค่
โหเซตใหญ่ให้เลยนะ
ะ
ะ
คะ
นี่ทั้งเซตคุณจะได้ไปก็จะเยอะขนาดนี้
โอ้
เยอะมาก
นะคะ ในราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเห็นไหมคือคุ้มค่ามากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอยู่ต้องบอกเลย
ค่ะ นะคะ
ร่างกายเราอ่ะมีร่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ซ่อมแซมเขาไปเรื่อยๆ ดูแลเขาไปหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาเขาไม่ไหวมันไม่ไหวเลย คุณต้องดูแลร่างกายอยู่ตลอดเวลา แล้วต้องบอกว่าวันนี้คือคุ้มค่ามาก อร่อยด้วย
อร่อยอย่าปล่อยตัวค่ะอย่าปล่อยตัวนะคะ
อ๋อ
อ่าอย่าปล่อยตัวนะคะ
ต้องลอง <laughs> อย่าปล่อยตัวค่ะ
อร่อยมีประโยชน์ด้วยนะคะอ้าวเพราะฉะนั้นสำคัญต้องขอขอบคุณพี่เจเน็ตหน่อย
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะคะวันนี้มาอยู่กับ
มากค่
ไม่ไม่
เรา
ะ
วาง
นะคะ ไม่วางเลย
อันนี้เอากลับจริงๆนะ
<laughs> ขอบคุณ
อืม
ให้จริงๆเลย
ให้จริงๆขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ AB Coffee นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ